สวัสดีครับ
สวัสดีคร
พบักับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับ
บ
ก็พบกับผมและก็ครูดีมนะครับ
ครับผม
วันนี้ครูดีมพาผมมาอยู่ที่ไหนเอ่ย
ครับผมอยู่ที่จังหวัดระยองครับผม
ระยองนะครับ ขับรถไปขับรถมามาโผล่ที่ระยอง
โผล่ได้ไงไม่รู้
ครับผม วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาพบกับอีกหนึ่งฟาร์มนักพัฒนานกหงส์หยกไทยนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Follow
ใช่แล้ว
กลุ่ม Wing นะครับและก็ยังมีกลุ่ม
ใช่แล้วครับผม แบ็ควิงครับ
Blackwing ด้วยนะครับ ซึ่งคลิปที่ผ่านมาเราก็พาเพื่อนๆไปดูผู้บุกเบิก
บุกเบิกครับบุกเบิกหรือเบิกบุกครับเบิกบุกเบิกบุก
ครับผม ผู้บุกเบิก
ครับผม
ในการนำนก Blackface และก็
แบ็ควิง
Blackwing จากต่างประเทศนำมาพัฒนาในประเทศไทย
ครับผมใช่แล้ว
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่มีจุดเริ่มต้นในการพัฒนานกกลุ่ม
ใช่ครับ
Wing
ใช่แล้ว
แล้วก็ไปสู่การพัฒนานกกลุ่ม
แบ็ควิงครับ
Blackwing ด้วย
ใช่แล้ว
พูดไปพูดมาเนี่ยสับสนนกกลุ่ม
พัน
Wing นก Blackwing
ครับผม
เดี๋ยวเราพาไปเจอกับเจ้าของฟาร์มกันเลยดีกว่า
ใช่แล้ว
ว่า Blackwing นกกลุ่ม Wing นก Fallow
ต้องไปเขาอธิบายให้เราฟังแล้วล่ะ
ใช่พูดไปพูดมา
เราชักงงแล้วนี่
วนกันอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
ครับผม
ไปกันเลย
ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับคุณโหน่งนะครับ จะเรียกว่าคุณโหน่งระยอง
โหน่งระยอง <laughs> ครับ
คุณโหน่งระยองก็ได้ครับผม
ครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นอำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับครับอยู่ เขตสองพี่น้อง
สองพี่น้องครับผมวันนี้เราก็มาพาเพื่อนๆมาพบกับอีกหนึ่ง
ครับ
breeder
ครับ
นกหงส์หยกไทย
ครับ
นะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงการพัฒนานกเนี่ยเดี๋ยวให้เล่าความเป็นมาหน่อย
ได้ครับ
ความเป็นมาในการมาหลงเสน่ห์ของนกหงส์หยก แล้วก่อนหน้าที่จะมาเลี้ยงนกเนี่ย พี่โหน่งทำอะไรมาก่อน แล้วทำไมถึงมาหันมาสนใจนกหงส์หยก
ได้นะ โอเค เมื่อก่อน ผมก็เล่นดนตรีอยู่กรุงเทพเนี่ยครับ
อ๋อเป็นนักดนตรี
เล่นดนตรีอยู่กรุงเทพใช่แล้วก็ เริ่มแบบเห็นนกมันสวยงามตอนนั้นชอบแบบปล่อยบินอิสระ
ครับ อ๋อครับผม
ก็จะซื้อ sun conure มาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับซื้อมาเลี้ยงแล้วก็ปล่อยบินกับแป๊บเนี่ยแหละครับ
อืมครับผม อ๋อครับผมอ่าอ่าอ่าครับ
กับเพื่อน เสร็จปุ๊บก็ไปปล่อยบินเสร็จปุ๊บก็เริ่มมีความคิดว่าเอ้ยนกมันแบบพอจะสร้างรายได้ให้กับเราอะไรเงี้ย
อืมครับผม
ก็เลยชวนเพื่อนมาทำมาเพาะพันธุ์ตอนนั้นก็เริ่มจาก
อืม
เลิฟเบิร์ด
อืม
เป็นเลิฟเบิร์ดแล้วก็เป็น cockatiel
ครับผม
ครับแล้วก็เป็น sun conure บ้างอะไรเงี้ย
อืมตอนนั้นที่เราเริ่มนี่ประมาณสักกี่ปีแล้วที่เราเริ่มเลี้ยงเลิฟเบิร์ดเป็นครั้งแรกเนี่ย
เน้น ครั้งแรกน่าจะอยู่ประมาณ5 ปี
5 ปี
5 ปีตอนนั้นยังอยู่กรุงเทพเป็นคอนโด
ก็ ครับ
แต่เอาห้องนอนที่ติดแอร์ไว้ให้นก
อ๋ออ่ะอ่ะแล้วมาผมถามหน่อยสมมติว่าอยู่คอนโดเนี่ยคือเขาไม่ว่าเหรือถ้าว่าเราเอานกไปเลี้ยงหรือ
ก็ตอนนั้นด้วยน่าจะน้อยด้วย
อ๋อคือ
ยังน้อยอยู่น่าจะประมาณ5-6
เราเลี้ยงจำนวนไม่ได้เยอะ
คู่ ใช่ใช่ใช่
มันก็ไม่ได้ไปรบกวนเขาด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเราก็เสียสละเลยเอาห้องแอร์ให้นกนอน
เอาห้องแอร์ให้นกเลย
เรานอน
คนนอนร้อนอยู่ข้างนอก
เรานอนร้อนอยู่ธรรมดาคนรักนกตัวจริง
รักนกตัวจริง
ครับผมแล้วหลังจากที่เราเพาะพันธุ์ lovebird cockatiel แล้วอะไรที่มันเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เรามา
หงส์หยก
มาเพาะพันธุ์หงส์หยก
ก็ ช่วงก่อนที่จะโควิดอะผมตัดสินใจกลับมาบ้าน จังหวะผมดี
อืม
ผมตัดสินใจกลับมาบ้านก่อนโควิด
อ๋อก็คือก่อนหน้านี้ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพ
ใช่ครับก็เล่นดนตรีอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยครับแล้วก็
ครับ ครับผมอ่า
ก็เพราะนกด้วยแล้วตัดสินใจกลับมาอยู่ที่นี่เพราะว่า เห็นที่ตรงนี้มันว่างอยู่เป็นแบบห้องเก็บของเก่า
อืม ครับครับผม
ก็เลยกลับมาบ้านปุ๊บเสร็จปุ๊บก็มีเหมือนเดิม lovebird cockatiel sun conure
อืม
แต่ทีนี้คือ เห็นหงส์หยกอ่ะ ผมเห็นหงส์หยกว่ามันสวยดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นคิดแค่ว่า
ครับผม
หาค่าอาหาร
อ่าครับ
เพราะว่ามันน่าจะทำไว มันน่าจะเลี้ยงง่ายทำไวอะไรเงี้ยผมก็เลยชวนเพื่อน
อืม ครับก็คือ ครับ
เฮ้ยหาค่าอาหารกันดีกว่า
อ๋อครับผม
หาค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ไปจับ หงส์หยกที่เป็น opaline
ครับผม
normal นะ yellow face อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ก็จับเข้ามาเอามาทำจุดเริ่มต้นเลยครับ
อืมเอามาทำก็คืออันนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้น ในการเลี้ยงนกหงส์หยก
ใช่
เราเลี้ยงไปเลี้ยงมาเนี่ยอะไรมันทำให้เรามาพัฒนานกหงส์หยกอย่างจริงจัง
เรื่องสีสัน
เรื่องสีสันความสวยงาม
สีสันเป็นหลักเลยของหงส์หยก
อ่า ครับ
ครับก็ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรเห็นว่ามันสวยงามแล้วก็เอามาทำรายได้เรื่องอาหารแต่พอเราเข้าไปในกลุ่มของคนรักนกหงส์หยกของคนไทย
ครับผม อ่าครับผม
สีคือมันไปไกลมันไปไกลกว่าที่เราเห็นนะ
อ่า มา อ่าคือถ้าเราเห็นจากเมื่อก่อนตามจตุจักรตามอะไรมันก็เป็นสีพื้นพื้นธรรมดา
มันก็ สีพื้นๆที่เราสามารถจับต้องได้ซื้อได้ตัวหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับผม
พอเข้าไป สอบถามรุ่นพี่ๆสอบถามเรื่อง
อ่า
fallow ที่แบบตัวเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่ใช่หลักร้อยละ
อ่า อ่ามัน
เฮ้ยมันไม่ใช่แค่พันปลายๆนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
บางตัวมันก็หลายพันอยู่
หลายพัน
ครับผม
บางตัวก็เป็นหมื่น
บางตัวก็เป็นหมื่นบางตัวก็เป็นหมื่นขึ้นหมื่น
<laughs> ใช่
คือราคา มันมีหลายราคาแล้วก็นกมันก็ความสวยงามมันก็มีหลายระดับของมัน
ครับ ใช่ใช่
ซึ่งราคามันก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามด้วย
ใช่ก็ตั้งแต่ตอนนั้นก็เริ่มศึกษ
ครับ
าก็ถามพี่ๆบ้างเพื่อนๆบ้างที่เขามีประสบการณ์อะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
วิธีการมองยังไงอะไรเงี้ย
อ่าครับผม
ก็ได้มาแต่ก็ยังงูปลาปลาอยู่
ปัจจุบันณตอนเนี้ยหงส์หยกที่เราทำอยู่ คือตอนนี้มีอยู่ประมาณกี่คู่ที่เราทำอยู่
อืม น่าจะประมาณ20-30คู่เองครับ
ประมาณ30คู่
30คู่ครับ
ก็คือ 30คู่เนี่ยต้องบอกว่าจากจุดเริ่มต้นที่มีทั้งนกกลุ่มวิงนกกลุ่มโอพาไลเนี่ยเราก็มีการพัฒนาเพิ่ม
อืม ใช่ใช่
ไปในเรื่องของกลุ่มพวกหลังดำอันนี้เรามีจุดเริ่มต้นยังไงบ้างในการทำในกลุ่มแบ็กวิงครับ
แบ็กวิงแบ็กวิงก็คือส่วนตัวชอบอยู่แล้วแต่ณกำลังของตอนนั้น
อืม ครับผม
เราไม่ได้แบบว่าเป็นแบบสายลงทุนหรืออะไรอย่างนั้นนะ
อืมอืมครับผม
แล้วก็ แต่ชอบมากดูแบบไปหาเพื่อนอะหลายรอบมากก็คือ
ครับ อืม
ก็นำเข้ามา
อืม
ขอเพื่อนแล้วนำเข้ามา
อืม
หนึ่งคู่
ครับผม
หนึ่งคู่เป็นแท้เป็น Blackwing golden
ครับ
ชนกับ green opaline split blackwing
อืมก็คือเป็นตัวแท้ชนกับตัวสเปซ
อ่า ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็เอามาได้4-5 วัน
ครับ
เสียครับ
โอ้โห
นกตัวแท้ไปแล้วครับ
คือตัวแท้เสีย ตัวสปิตอยู่
ใช่ ตัว golden ไปเลย
โอ้โหเป็น
ผมก็
เป็นเรื่องน่าเศร้า
เศร้ามาก
ครับผม
คือแบบน้ำตาตกเลยคือแบบว่าเราชอบด้วยไงแล้วเราอยากจะได้แบบสายพันธุ์นี้แล้วราคามันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าสูงมาก
อ่า ถูก
ก็เลยเพื่อนก็ช่วย เพื่อนก็ช่วยก็เอาเป็นตัวพอสมาซึ่งไม่รู้ว่า split
อืมคือเราก็ต้องมาลุ้นเอา
หรือเปล่าไม่รู้ แต่เพื่อนช่วยได้เท่านี้เราก็โอเค
ครับผมอืม
โอเคเราก็ขอบคุณเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมครับ
ก็เอามาปุ๊บปรากฏว่าเป็นตัว split โชคดีมาก
ครับ
ครับก็ได้
ก็คือ
Blackwing มา
ก็คือเราก็ได้ ก็คือจากวันนั้นที่เราสูญเสียไป
ใช่ก็ได้ Blackwing มา <laughs> สูญเสียไป
ก็เหมือนกับ พระเจ้าก็ทดแทนสิ่งนี้มาให้
ครับ
ก็ยังดีที่เรา ได้สปิตมาแล้วก็มีตัวแท้เป็นลูกออกมา
ครับ ใช่ เป็นลูกออกมาสองตัว
ก็เลย อืมครับผมก็เลยเป็นจุดกำเนิดของการเลี้ยงแบ็กวิงด้วย
จุดกำเนิด ครับ
ก็พูดต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะพูดนี่คือสับสน Blackface กับ Blackwing
Blackwing ตัวสวยทั้งคู่
ครับผมคือสวยทั้งคู่แล้วจุดเด่นของนกแบ็กวิงที่เรามองเนี่ยคือมันมีความสวยงามจุดเด่นของมันอยู่ตรงไหน ที่เราเห็นแล้วมันสะดุดตา
จุดเด่น คือผมว่าเป็นคนชอบสีดำอยู่แล้ว
อ๋อครับผม
ขนาด BBF ก็ย่อมาจาก
อ๋อ
Blackbird Farm
อ๋อครับผมอ่า
ผมก็ตั้งแบบผมเป็นคนชอบสีดำ
ครับผม
แล้วยิ่งมาเจอนก
อืมที่มันมีหลังเป็นสีดำ
สีดำอีก ใช่ คือไม่กำลังไม่ไหวก็พยายามที่จะแบบหามาให้ได้
อืมครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
จนในที่สุดเราก็มีไว้ครอบครอง
ใช่
ตอนนี้ที่เราทำแบ็ควิงเนี่ยเราทำอยู่ประมาณมีอยู่กี่คู่
เดี๋ยว ตอนนี้ที่จับขึ้นทำอยู่เป็นแท้ชน split อยู่ประมาณ6คู่
อยู่ประมาณหกคู่ที่เป็นแท้ชนสเปซ
6 คู่ แล้วก็จะทำสายเป็น Blackwing
ครับ
Blackwing fallow แต่ทำเป็น
อืม
split ไว้ก่อน
ครับผม
ครับทำเป็น split ไว้ก่อน
อืม ก็มีโครงการเอาไว้ก็คือตอนนี้ก็คือเป็น Blackwing ชนกับ Split มี Blackwing ชนกับ
ครับ
fallow ด้วย
ใช่ครับ
ก็อนาคตก็จะมี fallow ที่มันเป็น blackwing ถูกไหม
fallow ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าก็จะมี fallow ที่เป็น blackwing ด้วยก็คือตอนนี้อยู่ในขั้นของการพัฒนา
พัฒนาครับอยู่ในการพัฒนา
อ่า ไงเดี๋ยว ให้คุณหงพาไปดูกรงสำหรับ
ได้
เลี้ยงพ่อพันธุ์ blackwing เพราะว่าเป็นกรงที่
ได้ ทำขึ้นมาเอง
เราทำขึ้นมาเองด้วย
<laughs> เสพเยอะ
คิดค้นขึ้นมาเอง
เสพ
คนรักนกตัวจริง
<laughs> นะครับ
ทำแม้กระทั่งกรงสำเร็จรูปเขาก็มีขายแต่เราไม่เอา
ครับ มีขาย คือเพราะได้ลูกเหมือนกันทุกอย่าง
ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจ
ทำเองเลยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ทำเองเลย <laughs>
ครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันหน้ากรงเพาะ
หน้ากรงเพาะ
สำหรับนกแบล็กวิงด้วย
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเป็นกรงที่เรา
ทำขึ้นมาเอง
ประดิษฐ์ขึ้นมาเองทำขึ้นมาเอง
ใช่ครับ ครับ
สำหรับคนรักนกอันนี้เราได้ไอเดียมาจากไหนเอ่ย
ใช่ ก็ประเทศเพื่อนบ้านเราครับ
ประเทศเพื่อนบ้าน
ดูเสพจากฝรั่งเสพเยอะพอเสพเยอะก็อยากได้
อ๋อแสดงว่าเสพติด
เสพติด
<laughs> เสพติดสื่อนอก
เสพติด เฮ้ยมันสวยมันอะไรเงี้ยเรา
ครับผม
ชอบเลย
และที่ทำอยู่เนี่ยถามหน่อยนี่อันนี้มันเป็นวัสดุจากอะไรเป็นไม้หรือว่าเป็น
เป็นแผ่นพลาสวูดครับเป็นแผ่นพลาสวูดซึ่งแผ่นพลาสวูดเนี้เป็นเนื้อไม้กับพลาสติกผสมอัดกาว
ครับผม
ผสมกันถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นแบบนี้
ก็คือ อ่า ครับก็คือเป็นแผ่นที่สามารถล้างน้ำโดนน้ำได้
โดนน้ำแช่น้ำได้เลย
ไม่เหมือนกับพวกไม้อัดที่มันสามารถพองแล้วก็
ไม่เหมือนครับใช่ใช่
ขยายตัวได้
ใช่
ก็คืออันนี้
โดนน้ำล้างน้ำก็คือเวลาล้างถาดก็เอาน้ำฉีดได้เลย
เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือมันสามารถ ขยับออกได้มันเป็นถาด
อ่า ขยับว่าเป็นถาด
อันนี้ที่เราทำเนี่ยก็คือตะแกรง เราสั่งเป็นพิเศษ
ครับ สั่งเป็นไซส์ที่เราต้องการ
ขนาดที่ใช้อยู่นี่ไซส์ประมาณไหน
80 80 40 40
80
ครับ
40
40สูง 40ถ้ารวมถาดด้วยก็จะอยู่ประมาณ45
อืม
เท่ากับกรงหมอนปะเท่ากับกรง
ใช่ใช่เท่ากับกรงหมอน
ใช่ใช่ ใช่ก็จะอยู่ประมาณ45
อ่า
6ถ้าอันนี้เป็น80
80
อ่า
45 80
ใช่ใช่
ประมาณนั้น
ใช่ พอได้นกได้บินได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผมและความแตกต่างระหว่างกรงสำเร็จรูปกรงหงอนกับสิ่งที่เราทำอะเราในความคิดเราแบบไหนมันสะดวกแบบไหนมันดีกว่ากัน
ถามแบบวิธีการเลี้ยงใช่ไหม
อ่า
อ๋อจริงๆแล้วก็ไม่ผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่าง
อืมครับผม
ครับซึ่งเป็นกรงสำเร็จรูปก็พอได้เพราะว่าคนก็เขาก็พอกันเยอะแล้วแต่อันนี้คืออาจจะเป็นความชอบส่วนตัว
อืม ครับผม อืมคือเราเห็นแล้ว
ความชอบส่วนตัวเราชอบใช่แล้วก็พอเวลาเราคำนวณต้นทุนแล้วอ่ะเรื่องขาตั้งอะไรเราก็ไม่ต้องทำ
มันเป็นความสวยงามด้วย
แล้วก็มีระบบไฟอยู่ข้างในด้วยคือมันราคามันพอๆกันที่เราจะซื้อกบกับกรงสำเร็จรูป
อืม อ๋อ ครับผม ก็คือสำหรับกรงที่เราทำขึ้นมากับกรงสำเร็จรูปอะราคาไม่ได้ห่างกันมาก
ไม่ได้ห่างกันมาก
แต่ว่าข้อความพิเศษก็คือเรามีไฟให้นกด้วย
ใช่มีไฟให้นกด้วยแล้วก็ต่อยอดอนาคตเผื่อเราจะทำแบบเป็นแบบติดแอร์อะไรเงี้ย
อืมติดแอร์นี่หมายถึงว่าติดแอร์ในห้องนี้
อ่า ในห้องนี้
นึกว่าติดผมคิดว่านึกว่าติดแอร์ติดแอร์ในกรงเพาะนก
แล้วก็คนไปนอน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ติดแอร์ในนี้
อืม ครับผม
แล้วก็เวลาเราเดินเช็คนกอะไรทั้งวันเพราะว่า ก็เวลาพื้นที่ผมอะมันอยู่ในเขตชุมชน
ครับ
มันอยู่ในตามแบบบ้านพักอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่แบบแออัดและร้อน
ครับผม อ๋อครับผม
ครับอนาคตยังไงก็ต้องติดแอร์
ต้องมีแอร์
ต้องมีแอร์
ครับผมแล้วทำไมเราถึงต้องติดไฟด้วยบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมต้องติดไฟในกรง
อืม ก็
สาเหตุที่เราติดเพราะ
เวลา ลงมันมืดพอลงมันมืดเสร็จพอแล้วลูกค้ามาดูอ่ะผมเขาต้องเอาแฟลชจากโทรศัพท์มาส่งนะแม้กระทั่งกรงธรรมดามันก็ค่อนข้างมืด
อ๋อ อ๋อ ครับผมเพื่อความสะดวกสบาย
ใช่
เราก็เหมือนติดไฟไว้ด้วย
เห็น อ่า ก็
เวลาอากาศมันครึ้มแสงไม่พอเราก็เปิดไฟ
เราเปิดไฟแล้วก็จะเห็น
ข้อดีอีกอย่างมันก็น่าจะแบบอากาศเย็นๆเราก็สามารถเปิดไฟให้นกได้
เปิดได้เปิดได้
แต่ไม่น่าจะมีผลกระทบนะ
ใช่ ไม่น่าไม่มีผลกระทบครับเพราะว่าเท่าที่ดูจากของ
ครับ ครับผม
เพื่อนบ้านอะไรเงี้ยเขา
อืม
ก็ใช้กัน
ครับผมและอีกข้อสังเกตผมเห็นในกล่องโดยส่วนมากแล้วเนี่ยกล่องที่เห็นเนี่ยนะถ้ากล้องเห็นเนี่ยคือมันจะต้องเอาด้านนี้เข้าด้านนี้มันเป็นด้านหน้า
นะฮะ อ่าใช่ใช่ด้านหน้ามันจะต้องวางอย่างนี้
ถูกไหม มันต้องวางในแนวขวาง
ต้องวางอย่างนี้ อ่าใช่
มันไม่ได้วางในแนวลึกแบบนี้
<laughs>
แล้วทำไมพี่โหน่งถึง มีความพิสดารว่าทำไมไม่วางเหมือนคนอื่นเขา
เออ อ่า
ทำไมเราถึงวางแบบนี้
เพราะว่าผมขี้เกียจมาอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมขี้เกียจมาแบบตะคอยตะแคง
คือถ้าเราวางตามแนวของกล่องเนี่ยก็คือ
อ่าเวลาเราดูนกก็ดู
เวลาเราเปิดดูลูกนกเนี่ย
ใช่ใช่
เราต้องตะแคงดู
ครับ
อย่างเงี้ยเราก็ดูแบบตรงๆได้เลย
อ่าสบายเวลาเราจับลูกนกเราก็ไม่ต้องไปยืนแบบอย่างเงี้ย
อ่าครับผม
อ่าใช่ใช่
อ๋อก็คือเราเอาความสบายของตัวเองเป็นหลัก
ใช่ใช่ครับแต่มันก็จะเกะกะนิดนึง
อ่า คือ มันสำหรับคนที่มีเนื้อที่เนี่ยไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไร
แต่สำหรับคนที่มีเนื้อที่น้อยบางทีมันก็อาจจะดูเกะกะหน่อย
เกะกะ ในเรื่องของเวลาเราทำความสะอาดอย่างเงี้ยมันจะไปชนลังบ้างอะไรบ้าง
อืม ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะส่วนในเนี้ยที่เห็นอยู่ทั้ง8กรงก็จะเป็นพวก
แบ็ควิง
แบ็ควิงทั้งหมดเลยไหม
ครับ ไม่ทั้งหมดเฉพาะกรงล่างที่ยังเป็นฝ่าย rainbow กับ fallow
อ๋อ
ที่คือเอาใส่ไว้ก่อน
ครับ
เผื่อมีอนาคต Blackwing ก็จะเอาตั้งใจว่าจะทำเซตเนี้ยทั้งหมดเลย
อ๋อก็คือ ทำทั้งหมดเลยแล้วส่วนกรงที่มีอยู่กรงสำเร็จรูปที่มีอยู่
ทำทั้งหมดเลย ก็จะเอาไปทำเป็นกรงบินที
อ๋อ่
แบบเลี้ยงข้างนอกอะไรเงี้ยเป็นสีแบบสีพื้นๆอะไรเงี้ย
ครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดู นกแบล็กวิงกันว่าที่เราทำอยู่มีแบบไหนบ้างนะกล้องได้ซูมให้เห็นเอาคู่ไหนคู่ไหนก่อนเอาเริ่มจากคู่นี้เลยก็ได้
ได้ โอเค เริ่มจากคู่นี้เลยก็ได้
คู่นี้ที่เห็นนี่อธิบายให้หน่อยตัวเมียที่เห็นนี่คือเป็น Blackwing Blue Series
ครับเป็น Blackwing Series Blue เป็น normal
อ่า ครับผม
ครับผม
ส่วน
ตัวผู้เป็น golden split blackwing ครับ
อ๋อเป็น Golden
เป็น normal เหมือนกัน
Split Blackwing
ครับ
อันนี้เค
ก็คือ
ย ได้ลูกยัง
ยังไม่ได้แต่ผมหวังให้เป็น Blackwing
ครับ
golden
อ๋อ
ใช่
ก็คือหวังว่าลูกของมันเนี่ยจะมี
ก็คือ
Blackwing ที่เป็น golden บ้าง
ใช่ใช่ครับ
อืม อันนี้ก็เป็นคู่แรกนะส่วนคู่ที่
เป็นคู่แรกเป็นคู่แรกแล้วคู่เดียวที่มี series blue
อ๋อเป็นคู่แรกและคู่เดียวด้วย
<laughs> ใช่ทั้งฟาร์ม
ที่มี series blue
ใช่ทั้งฟาร์มมี
อืม
series blue อยู่ฟองเดียว
ครับผมแล้วก็มาด้านนี้ด้านนี้ก็จะเป็นลูกนกอ๋อ
เป็นลูกนกลงรัง Blackwing
อันนี้นกยังไม่ได้เข้าคู่เป็นลูกนก
อ่า
ลูกนกที่เราเก็บไว้
ใช่
อ๋ออันนี้เป็นลูกนกจากคู่ที่เราได้พูดถึงไหมที่
ใช่ ตัวแม่เนี่ยครับตัวแม่ที่เป็น
อ๋อ
series blue
อ๋อ
ใช่
ส่วนพ่อมันก็
ส่วนพ่อเลี้ยงลูกอยู่ด้านหน้าเป็น
ต้อง
green
เป็น series green
Split blackwing
อ๋อแล้วเขาจ่ายมานี่ได้ลูกสองตัว
ครับ ได้ลูก
หรือ
สองตัวนี้แล้วก็มีตัวนู้น
อ๋อได้ลูก
กำลังเลี้ยงลูกอยู่
อืม
จะไปดูได้ครับ
ครับผมอ๋อแล้วเราก็ย้ายตัวแม่เนี่ยมาเข้ากับ
ออกมาก่อนเพราะว่าเขาจะไข่ผมกลัวเขาจิกตัวที่เป็น
อ๋อ
Blackwing ก็เลยจับแยกออกมาก่อนเลย
อ๋อครับผม
แล้วให้พ่อเขาป้อน
อ๋อให้พ่อเขาเลี้ยง
ใช่
แล้วอย่างเงี้ย Blackwing อ่ะที่ลูกนกที่เรามีอยู่อันเนี้ยเรา
ครับ
ยังเก็บเอาไว้พัฒนาหรือเรามีแบ่งให้กับคนที่สนใจ หรือว่าเราเก็บเอาไว้พัฒนาก่อน
ก็ ส่วนที่เก็บก็มีครับส่วนที่แบ่
อ๋อส่วนที่แบ่งก็มีส่วนที่เก็บก็มี
งก็มี ครับ
และในการเลี้ยงในการดูแลนก Blackwing อ่ะสำหรับเรายากไหมมันต่างจากนก ธรรมดานกกลุ่ม rainbow นกกลุ่มพวก clear body
อ๋อไม่ยากครับ
หรือว่าเหมือนกัน
เรื่องการเลี้ยงอะผมว่าเหมือนกันทุกอย่าง
ครับผม
ครับ สภาพบ้านอากาศบ้านเราก็อยู่ได้
อยู่ได้
ทนได้
อืมไม่
ครับ
มีปัญหา
เลี้ยงเรื่องอาหารการกิน เรื่องความสะอาดของน้ำอะไรเงี้ยก็จะเป็นหลัก
อืมครับ ครับผม
ครับ
และอีกคู่ล่างที่เห็นอยู่อันนี้ก็น่าจะมีความแปลกอยู่
เหมือนกันทุกอย่าง คู่ หัวหงอน
เป็น
หัวหมวก
เป็น blackwing หัวหมวกด้วย
ครับติดหัวหมวกมาครับ
ก็คือเราทำเป็น split ไหม
ก็ตั้งใจว่าจริงๆแล้วเป็น split มาแล้วแล้วทีนี้คือผมตั้งใจให้มันเป็น blackwing ที่เป็นหัวหมวกก่อนที่ดอกหลังเขาจะขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าก็คือเราไล่ตาม step
ครับ
อย่างที่เห็นนะคือตัวเมียตัวด้านในเนี่ย
ครับหัวเขาค่อนข้างเต็ม
เป็นหัว เป็นหัวหมวกแล้ว
เป็นหัวหมวกแล้ว
ก็คือในรุ่นลูกเราก็อยากให้แบบ
ให้มันเป็นหัวหมวก blackwing ด้วยใช่ครับ
เป็นหัวหมวกแล้วก็เป็น blackwing ด้วย อืมส่วนตัวผู้นี่เป็น blackwing อยู่แล้ว
เป็น blackwing อยู่แล้ว
ตัวเมียนี่ก็ split มาใช่ไหม
split blackwing ครับ
ตัวเมีย split blackwing ด้วยส่วนตัวเมียนี่สวยนะเป็นหมวกด้วยเป็น split blackwing ด้วยแล้วก็เป็น opaline เป็น golden ด้วย
ครับ ตัวเมีย ครับ เป็น golden เป็นโอ ใช่ครับ
อืมอันนี้ก็เอาไว้รอ
รอ
ลุ้น
รอลุ้น
รุ่นลูกนะ
รอลุ้นรุ่นลูก
รุ่นรอลุ้นรุ่นลูกแล้วก็ คู่นี้ก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนกัน
คู่ เป็น ส่วนมาก blackwing จะเป็น green หมดเลยครับ
ส่วนมากจะเป็นซีรีส์ green
ตัวผู้
เพราะว่า ซีรีส์
ได้แต่ green
blue ก็มีตัวเดียวนะ
ใช่ครับ
อืม อันนี้ก็เข้ากับตัว
morph เป็น morph split blackwing
split เหมือนกัน split blackwing อืมอันนี้ให้ลูกยัง
เป็น opaline ยังครับเพิ่งจับคู่อันนี้ก็เพิ่งจับคู่
อันนี้ก็ยังอ๋อ ก็คือในเนี้ยที่เห็นอยู่ก็คือเพิ่งจับคู่
เพิ่งจับคู่ครับ
กันทั้งหมด
ก็จะมีที่พร้อมที่ให้ลูกมาก็จะมีแค่สองคู่
อืมครับผม
ครับ
อืมอันนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็น blackwing นะเข้ากับตัว split
ครับ
อันนี้เราก็ มาลุ้นลูกสำหรับ
ครับ
การจ่ายลูกสมมุติว่าเราเอา blackwing ตัวแท้ชนกับ split เนี่ย มันจ่ายลูกออกมานี่มันเป็น
ครับ
blackwing ทั้งหมดไหมหรือครึ่งครึ่ง
ไม่หมดครับ
หรือว่า
ถ้า ที่ผมเคยเจอคือ มันสมมุติว่า blackwing ได้มาสี่เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าลูกได้มาสี่
ครับ ลูกนกได้สี่ครับ
อย่างน้อย blackwing ก็ตัวหนึ่ง
อ๋อต้องมีตัวหนึ่ง
ใช่
อืมแล้วไอ้ตัวที่เหลือเราก็ต้องไปลุ้นเอา
ใช่ต้องไปลุ้นอ่ะ
อ่า ต้องไป
ก็จะเป็น split blackwing
ครับผม
อ่า
อืมอันนี้มันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไร เป็นการทำนกที่เหมือนกับ พัฒนาในเรื่องของโครงสร้างด้วย
ใช่ครับครับ
ในการเข้ากับตัว split
ครับ
ก็จริงๆแล้วบางทีเข้ากับตัวแท้มันก็อาจจะทำให้ อ่อนแอด้วย อันนี้ก็เป็นบางส่วนนะบางส่วนในการพัฒนาเพราะส่วนมากที่นี่เพิ่งจะเริ่ม
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ เพราะ ครับ ครับ
เพิ่งจะเริ่มก็จะมีซีรีส์ blue แค่ตัวเดียว
แต่ผมว่าตัว
ส่วน
split เนี่ยสำคัญมาก
ครับผม
ในการแบบว่าแบบจะทำนกออกมาให้แบบดีอ่ะ
ครับ
ครับตัว split เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญ
อืม ครับผม
ครับ
แล้วก็ ส่วนมากที่นี่ก็จะ เป็น blackwing ในตระกูลของ
ครับ
Series Green
ซีรีส์จีน split blue
ซึ่งผมมองว่า Series Green นี่ก็สวยนะมันมีความโดดเด่นเพราะเท่าที่มองดูเนี่ยคือมันยังเป็นนกเด็กมันยังอาจจะยังไม่ค่อย
ใช่มันเป็น ใช่ ยังไม่ค่อยเข้มยังไม่ค่อย
สง่าเท่าไหร่ เพราะมันอยู่ในช่วงของการผัดขนด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียของการทำกรง
ครับ
แล้วก็ในการพัฒนาและก็ การเลี้ยง การดูแลสำหรับนก blackwing ด้วย
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเดี๋ยวเราไปดูนกในกลุ่ม wing นะ
กลุ่มวิง
นกในกลุ่ม wing เราก็เคยพัฒนาอยู่
มีอยู่ ก็เคยพัฒนาอยู่แต่ตอนนี้คัดออกมาเพื่อที่จะ รอขายให้ลูกค้า
ตอนนี้เราไปหลง
เป็น Blackwing มาก
<laughs> Blackwing มา
Blackwing มากตอนนี้
โอเคครับผม
คือ คิดว่าอนาคตน่าจะเป็นแบบ Blackwing อย่างเดียวเลยอะไร
blackwing อย่างเดียวได้ครับผมอันนี้เราก็มาอยู่กันหน้ากรง นกกลุ่ม wing
กลุ่ม wing สาย wing
ซึ่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ตอนแรกเราก็ประทับใจ
ฮิตมาก ประทับใจมากครับ
แล้วเราก็ทำการพัฒนา
ครับ
ส่วนตอนเนี้ยเราก็ หยุดพัฒนาในกลุ่มนี้อย่างที่บอกเราก็หันไปพัฒนาในกลุ่มของพวก
ใช่ครับ ของ
blackwing
Blackwing Blackwing ครับ
ซึ่งในกรงที่เห็นอยู่เนี่ยคือโดยส่วนมากแล้วจะเป็นนกพร้อมทำเกือบทั้งหมด
นกใช่ครับทั้งหมดเลย
ต้องบอกว่าในกรงเนี้ย เป็นนกที่เราต้องการที่จะขาย
ใช่ครับ ขายหมดทุกตัว
ทุกตัวที่เห็นนะทุกตัวที่เพื่อนเห็นนะใครที่ดูคลิปนี้อยู่
<laughs> ขายหมด
ทุกตัวที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยในเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนกที่
ใช่ครับ
สมบูรณ์ทุกตัวแล้วก็
ครับเป็นโกลเด้น
golden หลายตัวนะ golden เกือบทุกตัว
ครับ ครับ
เป็น wing เอาไปต่อสายทำเป็น rainbow นี่ก็ สบายสบายเลยเป็นนกพร้อมทำทั้งเพศผู้เพศเมียใครที่สนใจสายนี้นะ
ครับ
โทรหาติดต่อคุณโหน่งได้เลย
ติดต่อ ได้ครับ
ราคาย่อมเยา
ราคาย่อมเยา จับต้องได้แน่นอน
คือ จับต้องได้คนที่
คือเป็นราคาที่แบบว่า แบบเราแบบพัฒนากันอยู่แล้วอ่า
คือคนที่ชอบกลุ่มวิงอ่ะไม่ควรพลาดเลยบอกได้คำเดียวไม่ควรพลาด
อ่าใช่ใช่
หมายนี่คือคุณเอาไปนี่คุณสามารถ
ไปต่อยอดได้เลย
ใส่กรงเพาะ
ครับ
ทำขึ้นทำได้เลย
ใช่ครับ
นอกจาก หงส์หยกกรงนี้แล้วที่เห็นเนี่ยกรงด้านข้างเป็น
ครับ เลอเบิร์ด
เลิฟเบิร์ด
เป็นเลอเบิร์ดที่ตกค้างเป็น opaline
อ๋อเป็นเลิฟเบิร์ดที่เราเคยพัฒนามาก่อน
เป็น opaline ใช่ครับเป็น opaline เป็น wing
อันนี้เราก็ ขาย
ตี wing ขายเหมือนกัน
เหมือนกัน
ขายแหลก <laughs> คือใจแบบไป Blackwing แล้วอะ
ครับผมคือด้านนี้เห็นสวยๆขายหมด
<laughs> ขายหมด
เพราะว่าอยากจะทำ blackwing อย่างเดียว
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นพวกเลิฟเบิร์ดสำหรับสายเลิฟเบิร์ดใครสนใจก็สามารถ สอบถามติดต่อกับคุณโหน่งได้ใจเย็นๆเดี๋ยวบอกช่องทางการติดต่อให้
ได้ครับ ได้ ครับผม
นอกจากกลุ่มนกหงส์หยกกลุ่ม wing นกเลิฟเบิร์ด
เลอเบิร์ดสาย follow
ก็ยังมีสาย follow อีกอ้าวกล้องซูมสาย
สาย follow
follow หน่อย
โอเค
สาย fallow
อันนี้ส่วนหนึ่งก็มีอีกอยู่ด้านหลัง
แล้วด้านล่างนี่อันนี้
ก็ขายหมด
ด้านล่างขายโอ้โห
<laughs> ขายอย่างเดียว
อันนี้โปรโมชั่นช่วงท้าย
อ่า
เดี๋ยวให้กล้องซูมด้านบนหน่อยด้านบนเป็น
เครื่อง
fallow
เป็น follow
ใครโชคดีใครตาดีก็
ตาดีก็
อาจจะได้ไป อันนี้ก็จะเป็น
ตาดีก็จัดไป
fallow เป็นนกรุ่นๆนะส่วนมากจะเป็นตัวผู้นะเท่าที่ผมเห็น
ครับ แต่ก็ ตัวหน้าเหลืองก็จะเออนิดนึง
ครับผม อันนี้ก็ขายเหมือนกันสำหรับคนที่สนใจ fallow นะ
<laughs> ครับ
ส่วนด้านล่างก็มีอีกยังไม่หมดนะครับวันนี้คุณโหงบอกขาย
ครับ จัดไปเต็มเต็ม
ครับผมโปรโมชั่นสำหรับคนที่สนใจนกหงส์หยกกลุ่ม fallow กลุ่ม
<laughs> อ่า
wing อันนี้ก็จะเป็นพวก fallow แล้วก็เป็นพวก opaline เป็นพวกกลุ่ม
ครับ
wing ด้วย
ครับ
อันนี้ก็ขายเหมือนกัน
ขายเหมือนกันครับ
เดี๋ยวยังไงช่องทาง
หลักๆน่าจะเป็น FAG
ครับผม
ครับ
ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวเราบอกไว้ให้นะ
ครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวให้คุณโหน่งได้บอกช่องทางการติดต่อเลยสำหรับคนที่สนใจ
อ๋อโอเคก็หน้าเฟซก็เป็น NONG โหน่ง BBF
ครับ ครับผม
ครับ ก็ทักข้อความส่วนตัวมาได้เลยหรือเป็นเบอร์โทร 095-228-8983
ครับ ครับผม ครับผมสำหรับคนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะในจังหวัดระยอง
ระยองครับระยอง
หรือว่า จังหวัดใกล้เคียง
อ่า
ก็สามารถมาดูได้
มาดูได้เลย
มาดูได้ที่นี่เลย
มาได้เลยครับ ครับ
นะครับก็คือต้องบอกว่าที่เนี่ยขายนกก็ราคาไม่แพง
ไม่แพงแน่นอน
และนกก็สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ทุกตัวหรือจะเข้ามาดูนกกลุ่มพวกแบ็คบิงก็ได้
ครับ ครับ
ก็พอมีแบ่งเหมือนกัน
ครับ
นะครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่โหน่งด้วยนะครับที่วันนี้ได้
ครับ
เปิดฟาร์มให้พวกเราได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการ
ยินดีครับ
เลี้ยงนกนะครับวันนี้ก็ได้ความรู้ดีๆจากคุณโหน่งด้วย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก่อนจะจากลากันไปนะครับก็ ฝาก เพจหงส์หยกแปดริ้วนะครับแล้วก็ช่อง YouTube หงส์หยกแปดริ้วด้วยนะครับช่วยกันเข้าไปกดไลค์กด Subscribe
ครับก็ขาย
กดแชร์
ครับ
นะครับคือเรามีลูกมีหลานมีเพื่อนก็ฝากด้วยแล้วกัน
ช่วยกัน ครับ ช่วยกัน ครับ
นะช่วยกันคนละ
ช่วยกันจะได้คึกคัก
ทีสองทีครับผมวงการนกหงส์หยกแล้วพวกเราก็จะได้
คึกคักแบบอ่า อ่า คึกคักแบบ
คึกคักมีความสนุกสนานหน่อย
ใช่ใช่ครับ
ถ้าท่านดูเฉยๆท่านไม่กดก็ พวกผมก็ หมดแรงครับผม
<laughs> ครับ
ก็เหมือนกับต้นไม้ที่ไม่ได้รดน้ำก็จะห่อเหี่ยวลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม
ใช่ ก็ได้เนี่ย ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ฝากแคลเซียมยิ้มยกกรงของคุณจากด้วย
ครับ
นะครับผมแคลเซียมดีมีคุณภาพต้องยิ้มยกกรงนะครับสุดท้ายนี้ก็ ต้องขอจากลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปดีๆจากพวกเราด้วยว่าเราจะไปฟาร์มไหนไปจังหวัดไหนนะครับก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย
ครับ ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ครับ
รับทำห่วงขานกหลายชนิด ติดต่ออดัมตี10 064 949 6556 ครับ